บาท อันนี้คือยอดที่เบิกนะฮะแต่จ่ายจริง จ่ายจริงหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพราะฉะนั้นผลต่าง ที่หล่นรายทางต่อวันนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดสิบบาท แล้วทีนี้หักออกสองอาทิตย์ตอนนี้มันยี่สิบกว่าวันเท่ากับประมาณสิบวัน สิบวันนี้มีเงินตกหล่นหายไปจากระบบสิบสองล้านโดยประมาณ
<laughs> รู้ละ ทำไมทำไมถึงอยากอยู่กับเรานานๆ
น้องๆถูกต้อง น้องๆน้องๆเขาบอกว่าพี่รู้ป่ะเจ้านายผมชอบจังเลยมีม็อบ มีม็อบยืดเยื้อเพราะมันเป็นธุรกิจแล้วครับ การที่เอาตำรวจออกมาอ้างปฏิบัติการนู่นปฏิบัติการนี่มันเป็นธุรกิจของนายแล้ว
อืม
นี่คือความอุบาทของสำนักงานตำรวจแห่งชาติฟ้องผมเลย ถ้าอยากฟ้องฟ้องเลย พี่น้องรับได้ไหมฮะ เพราะฉะนั้นพี่น้องตำรวจเนี่ยเขาสงสารมากเขาพูดกับผมด้วยสายตาที่แบบจะร้องไห้เมื่อคืนนี้เรานั่งกันเกือบตีสี่นะฮะ เดี๋ยวคืนนี้ผมก็นัดเจอเขาอีกพรุ่งนี้เขาคืนนี้เขาจะเอานาย เขาจะเอาระดับร้อยตำรวจเอกมาซึ่งเป็นผู้บังคับการผู้บังคับหน่วยเขา
ไม่ได้ออกก็ก็คืนนี้แหละ
ฮะ
<laughs> ถูกกักบริเวณก็คืนนี้แหละ
ไม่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 มันมันมันมีหลายหน่วยเขาไม่รู้เราว่าหน่วยไหน
อ๋อ
เป็นหน่วยจากต่างจังหวัดน่ะนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตำรวจชั้นดี
ค่ะอืม ค่ะ
เป็นชุดปฏิบัติการเขาเรียกว่าชุดปฏิบัติการนะฮะครับ
ค่ะ เอาละค่ะก็ฝากดูแลเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะลูกๆหลานๆเราที่เป็นระดับผู้น้อยที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาด้วยนะคะคุณมดคุณแหม่มนะคะบริจาคเงินมาช่วยเหลือ
อ่ะ
เอส ที วี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะขอบคุณค่ะตัวเลขดีเชียวอ่ะแล้วก็คงต้องพบกับผู้ปราศัยท่านต่อไปแล้วนะคะ
นิดหนึ่ง
อะไรพี่
เมื่อกี้สัญญากับพี่น้องไว้ว่า
รอบต่อไปได้ไหมอ่ะ
นะไม่ให้แค่เห็นภาพแล้วโหเฉยๆนะเพลย์ภาพได้ไหมฮะน้อง นะฮะน้องโอบีเพลย์ภาพที่พี่ฝากไว้อะ นายกสมัยเรียนอยู่ที่อังกฤษมายังภาพอ่า พี่น้องครับใครครับสังเกต คนเสื้อขาวนั่นคือคุณหมออรรถสิทธิ์ อ่าผมไม่บอกแล้วว่าคือใครอ่าใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ใครอ่ะ ฮะ ใครดังๆหน่อยสิเอาดังๆชื่อย่อก็ได้ ฮะ อะไรนะ นางอะไรนะ แล้วพี่น้องเชื่อหรือยังว่าเขาเป็นดังที่เราว่านี่สมัยที่เขาเรียนอยู่ที่อังกฤษฮะ อรชรอ้อนแอนไหม นะเธอน่ารักมากเลย ผมไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครนะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราคงได้เติมเต็มข้อมูลกันนะคะกับผู้ปราศัยท่านต่อไปที่ท่านก็มาคอยได้ระยะหนึ่งแล้ว
ครับ